เราก็ต้องการใช้กระบวนการ กฎหมายเป็นตัวแก้ไขปัญหา งั้นเงื่อนไขรัฐประหารไม่อยู่ในหัวฮะ
หุ้นส่วนจำได้ไหม ผมเคยเรียนไว้ เพราะอะไรทราบไหมฮะ เพราะ ไม่ปฏิรูป ก่อนการเลือกตั้ง เห็นไหม ผมบอกนำประเทศเข้าสู่การเลือกตั้งก่อนการปฏิรูปไม่ค่อยดูเจ๊ง สุดท้ายก็ต้องแก้ไขรัฐธรรมนูญรัฐธรรมนูญมันเดินมาผิดพลาดเห็นไหมต้องมาแก้ไขรัฐธรรมนูญอีก นะครับแก้ขึ้นมาแก้ไม่แก้ก็มีเรื่อง เพราะหลักมันผิดไงตัวแปรต้นมันผิดไงตัวแปรตามมันก็ผิด สิ่งเหล่านี้มันกำลังเกิดขึ้นและตอนนี้เขากำลังแก้รัฐธรรมนูญให้พี่ไพบูลย์เป็นคนดูแลฝ่ายกฎหมายรับผิดชอบหวังอะไรหวังจะให้พลเอกประยุทธ์อยู่ต่อลากยาวๆให้พลังประชารัฐเป็นพรรคใหญ่แล้วหวังว่า สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ จีมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนนะครับที่รับชมทั้งทาง Facebook รับชมทั้งทาง YouTube รับชมจากนอกในประเทศวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจนะครับคงเป็นเรื่องของการกำลังจะสูญพันธุ์ของพรรคกปปส.นะครับซึ่งเป็นพรรครวมพลังประชาชาติไทย กำลังจะสูญพันธุ์ของพรรคเล็ก นะฮะ ก็ ปรากฏว่าแกนนำตอนนี้ก็พลาดนะก็ปรากฏว่าพรรคของกปปส.ก็กำลังจะโดนฮุบ พรรคเล็กๆก็ขึ้นใหม่ก็กำลังจะสูญพันธุ์ นะครับ ไม่ว่าจะเป็นพรรคการเมืองใดๆก็ตามโดยเฉพาะพรรคที่เป็นแนวร่วม ของรัฐบาลของพลเอกประยุทธ์นะครับเพราะหลักคิดอะไรไปดูในเชิงปรากฏการณ์ก่อนนะและเข้าสู่กระบวนการวิเคราะห์และเข้าสู่กระบวนการสังเคราะห์กัน
เราก็ ไม่บอกว่าได้เปรียบเราคงไม่ได้เปรียบนะเพราะยังไงมันก็เรามันพรรคเล็กนะครับ
ครับ อืมอืม
คงจะไปสู้พรรคใหญ่ซึ่งเขามีทุกอย่างพร้อมไม่ได้
ครับ
ทุกอย่างมันต้องพร้อมหมดนะครับเพราะนั้น
อืมอืมครับ
เราก็สู้ในส่วนที่เราจะสู้ได้ครับครับ
ครับอืม
ตรงไหนที่เรามั่นใจ
ในกติกาเลือกตั้งใหม่เนี่ย
ครับ
ปัจจัยพรรคที่จะชนะเนี่ยมันมีปัจจัยอะไรบ้างครับนอกจากหนึ่งต้องเป็นพรรคใหญ่สองมียุทธปัจจัย
ครับ
สามมีอำนาจรัฐอะไร
ครับ
ทำนองนี้ใช่ไหมครับ
ก็เป็นอย่างนั้นด้วยครับก็อย่างพลังประชารัฐเนี่ยเขาก็มีอำนาจรัฐมีอะไรอยู่ในมือก็ยังพอสู้ได้ถูกไหมครับอย่างเพื่อไทยเนี่ย
ครับ
ชาวบ้านเขาเชื่อ
อืม
อย่างเลือกตั้งคราวที่แล้วเนี่ย116เขตนะภาคอีสานเนี่ยเขาได้ไป90กว่าเขตเท่าที่รู้มานะครับ90 กว่าเขต
อืม ครับ อืม
แล้วเขาก็ส่งแค่200กว่าเขตถ้าเขาส่งหมดเต็มๆเนี่ย
อืม
สมมติเขตก็ได้ไปเกือบได้ไปสัก150
ครับ
แล้วปฏิริษีก็ได้อีกสัก30ก็180แล้วเสร็จแล้วก็อนาคตใหม่หรืออะไรฮะเดี๋ยวก้าวไกล
ก้าวไกลฮะ
ก็เขาก็ได้สัก30-40สมมุติอย่างนี้นะครับ
ครับ
ก็200กว่าแล้ว
อืม
แล้วยังไงทางนั้นก็แน่นอนครับ
ครับมีพรรคขนาดกลางหรือพรรคอื่นที่สามารถที่จะไปรวมตัวกับเขาจัดตั้งรัฐบาล
แล้วเขา ก็ แน่นอน อย่างยกตัวอย่างอย่างคุณสุดารัตน์เนี่ยถึงจะบอก จะแตกมาแล้วก็จริงแต่เวลาไปเลือกตั้งแล้วเขาก็มีพรรคเขาเข้ามาเนี่ยเขาก็ไปรวมกันอีกอ่ะ
ครับ อืมครับ
ยังจะเป็นไปไม่ได้อย่างเรารู้สมมติเราสนิทกันมาเคยร่วมรบกันมา
ครับ อืมอืม
ยังไงเราก็ต้องกลับไปรวม
ครับก็แค่แยกกันเดินแต่ว่าสุดท้ายก็กลับมาร่วมมือกันใหม่
ครับ ครับ
ในการที่จะเข้ามา
ของครับ ของ
เพิ่มจำนวนสสหลังการเลือกตั้ง
ท่านเสรีท่านวันนอร์เท่าไหร่ผมว่า
ครับ
ผมมองดูว่าเขาชนะ
อืม อืม ครับ
ครับ
พวกฟังจากท่านชัชวาลพูดก็คือว่าถ้าเป็นการเลือกตั้งตามกติกาของปี 40 คือรัฐธรรมนูญปี
ครับ
40เลือกตั้งปี
ครับ
44 นะ
ครับ
ซีกของเพื่อไทย
ครับ
ก้าวไกล
ครับ
ชนะใช่ไหมครับ
ครับครับ
สิ่งแรกนะครับถ้ามันเป็น2ใบจริง มันต้องไปสู้กันในเรื่องกฎหมายลูก นะฮะในบัตรที่ 2บัตรที่2คือบัตรเลือกคะแนนพรรค
ครับ อืม ครับ
ว่าจะมีระบบ
อืมที่คำนวณสสบัญชีรายชื่อ
ที่คำนวณสสพึงมีหรือไม่
ครับอืม
คือถ้าเป็นรัฐธรรมนูญ40ที่พรรคใหญ่คิดจะทำกันเนี่ย
ครับ อืม
คะแนนของทั้งประเทศเอา100หาร
ครับ
1สสประมาณ 350,000 ถึงจะได้1สส
ครับ
แต่ตอนนี้ที่พรรคก้าวไกลเสนอและพรรคเล็กเสนอกันเนี่ย
อืม
มันจะใช้ คำว่าสสพึงมีก็เอาคะแนนพรรคหารด้วย500ครับ
ครับ
หรือเราเรียกว่า
ยกเอา500 เป็นตัวตั้งแทนที่จะเป็น100
ใช่ฮะ
ครับอืมครับ
ใช้เป็นจำนวนสสพึงมีเพราะในรัฐธรรมนูญ
ครับ
ไม่ได้ถูกแก้ มันในมาตราเกี่ยวกับที่เขียนว่าสสพึงมี
อืม
ดังนั้นมันคงอยู่ในรัฐธรรมนูญก็ต้องไปสู้กันอีกยกหนึ่ง
ครับครับ
สมมติสู้กันแล้วแพ้หมดพรรคเล็กแพ้หมดนะครับ
อืม
เราจะทำยังไงบางพรรคเล็กเขาตัดสินใจว่าเขาลงเขตเขาไม่ลงบัญชีรายชื่อเพราะถ้าลงเขตของเขาเนี่ยเขาครั้งที่แล้ว
ครับ
20,000 กว่าคะแนน
อืม
ได้สสเขต
ครับ
แต่ถ้าเขาส่งปฏิริษีตามเดิมเขาต้อง 350,000 เขาสู้ไม่ไหว
ครับ ซึ่งห่างกันเยอะมากนะฮะ
ฉากเยอะมากเพราะฉะนั้น
ท่านสมาชิกรัฐสภาที่เคารพท่านยังมีเวลาอีกนะผมตรวจสอบแล้วเนี่ย เนื่องจากว่า15วันเนี่ย วันนี้เป็นวันหยุดราชการ ตามประมวลกฎหมายแพ่งกำหนดไว้ชัดเจนว่าถ้าระยะเวลาที่กำหนดไปเจอวันหยุดราชการเนี่ยให้นับวันราชการถัดไปก็คือเขาจะได้ถึงวันอังคารฮะ นั้นทางที่ดีอย่าเสียหน้าเลยเรียกร้องสมาชิกรัฐสภารวบรวมรายชื่อให้ครบแล้วก็ไปยื่นภายในวันอังคารที่จะถึงนี้ขณะนี้วันศุกร์เสาร์อาทิตย์จันทร์อังคารอีก 4-5 วันท่านยังมีเวลา แม้แต่ท่านนายกผมอยากให้ท่านเป็นวีรบุรุษเลยเพราะท่านใช้ท่านคนเดียว ที่ผมเรียกร้องท่านนายกเราต้องการให้ท่านนายกเป็นวีรบุรุษของประเทศ พิทักษ์ความถูกต้องพิทักษ์หลักการประเทศแค่นี้เองฮะแต่ถ้าพวกท่านไม่ร้องไม่เป็นไรวันนี้ประชาชนร้องกันแล้วแต่ ช่องในการร้องจะต่างกัน สิทธิของประชาชนเนี่ยเราร้องเรื่องสิทธิเสรีภาพ แต่ท่านนายกท่านสมาชิกรัฐสภา ร้องได้ทุกประเด็นแม้แต่กระบวนการ ที่ไม่ถูกต้องตามบทบัญญัติรัฐธรรมนูญร้องได้ แต่พวกเราร้องไม่ได้ครับ
การแก้ไขรัฐธรรมนูญนะครับ ทุกครั้งเองเนี่ยเวลามันมีการแก้ไขปุ๊บแล้วเกิด การติดล็อกอะไรอย่างนี้บ่อยๆนะครับ ส่วนใหญ่เนี่ยมันกลายเป็นเงื่อนไขที่นำไปสู่ในเรื่องของการรัฐประหารนะครับ อันนี้มองไหมครับว่าถ้าเกิดว่าอย่างเงี้ยมันจะกลายเป็นเงื่อนไขที่นำไปสู่ในเรื่องของการฉีกรัฐธรรมนูญในอนาคตนะครับ
ผมยังมองไม่เห็นนะ เพราะว่าพวกเราไม่ได้เป็นคนสร้างเงื่อนไขผมยังมองไม่เห็นแต่เราต้องยอมรับอดีตที่ผ่านมามันเป็นการ ส่วนใหญ่นักการเมืองแก้ก็รัฐธรรมนูญก็เพื่อประโยชน์ของนักการเมืองเอง และครั้งก่อนก็นำไปสู่สภาผัวเมียถ้าจำกันได้นะหลายอย่างที่เกิดขึ้นประชาชนไม่พอใจ แต่ครั้งนี้เนี่ยประชาชนก็ยังไม่ถึงกับเดือดดาลแต่รู้ว่า ไม่แฮปปี้แต่บังเอิญเราก็ต้องการใช้กระบวนการ กฎหมายเป็นตัวแก้ไขปัญหา งั้นเงื่อนไขรัฐประหารไม่อยู่ในหัวฮะ
คุณหมอคะตามกระบวนการนั่นหมายความว่าท่านนายกรัฐมนตรีต้องขยับเวลาเรื่องของการยื่นนำกฎหมายรัฐธรรมนูญยื่นทูลเกล้าอีกใช่ไหมคะท่าน
ถ้าตีความตามกฎหมายแพ่งเรื่องการนับระยะเวลาเนี่ยซึ่งนักกฎหมายช่วยตีความให้ผมเนี่ย มันจะไปจบวันอังคารฮะ เพราะบังเอิญวันที่วันศุกร์เนี่ยเป็นวันหยุดราชการด้วยเสาร์อาทิตย์ก็เป็นวันหยุดราชการ แต่เดิมเนี่ยผมเข้าใจว่าถ้านับไปแล้วจะไปจบวันเสาร์แต่เนื่องจากว่าติดวันหยุดซึ่งเราสามารถไปนับต่อวันทำการต่อได้
การเคลื่อนไหวของหมอวรงค์ การเคลื่อนไหวของพิชัดเตาปูน การเคลื่อนไหวของหมอระวีซึ่งเป็นพรรคเล็กนะครับก็คงเป็นคำตอบนะ ทุกคนพูดในทิศทางเดียวกัน นะครับว่าการที่ใช้บัตรเลือกตั้ง2ใบนะครับที่มีหลักคิดของพี่ไพบูลย์เนี่ย นะครับที่อยู่เป็นรองหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐเนี่ย จะส่งผล ทั้งทางตรงและทางอ้อม นะครับทำให้เพื่อไทยได้ประโยชน์นะครับทุกอย่างจะกลับคืนมานะครับที่สำคัญกำนันสุเทพเนี่ยได้ให้สัมภาษณ์ทางไทยรัฐบอกว่าปฏิรูปประเทศไปไปมามาทำไมมันกลับมาถอยหลังเข้ากรอง นะครับไปใช้บัตรเลือกตั้ง2ใบอีกทุกอย่างก็จะกลับมาวุ่นวาย มากกว่าเดิม นะครับตอนนี้หมอวรงค์ก็ยื่นต่อศาลรัฐธรรมนูญ นะครับเพื่อทำการ ยับยั้งและชี้ว่าการกระทำนะครับเรื่องของการแก้ไขรัฐธรรมนูญเป็นบัตรเลือกตั้ง2ใบนั้นผิดต่อกฎหมาย ในเชิงงานสังเคราะห์นะครับอย่างที่ผมเรียนไว้มันอาจจะฟลุกผมบอกว่าเดี๋ยวก็มีการยื่นศาลรัฐธรรมนูญนะครับยับยั้งนะครับเรื่องบัตรเลือกตั้ง2ใบนะครับแต่อย่างไรก็ตามผลที่ออกมาเนี่ยมันก็เป็น negative sum game มันจะเป็นเกมลบ นะฮะสำหรับรัฐบาลของพลเอกประยุทธ์จะเป็นเกมลบ นะกับฝ่ายของสถาบัน นะเป็นเกมลบแน่นอนตอนนี้ในเชิงปรากฏการณ์เราคงเห็นว่าพรรคเล็กไม่มีใครเอาเลยอย่างที่เห็นตามสัมภาษณ์ นะครับพรรคกบสอย่างพรรคกำนันเนี่ยพรรคที่จะโดนเนี่ยนะที่จะโดนสูญพันธุ์เนี่ยพรรคกำนันรวมพลังประชาชาติไทยตอนนี้กับรวมพลังประชาชาติไทย ก็โทรศัพท์หากันแห่เข้ามาอยู่ที่ประชาธิปัตย์คือแห่เข้ามาอยู่พรรคใหญ่หมดแล้วพรรคเล็กแห่มาอยู่พรรคใหญ่หมด นั่นหมายความว่าพรรคกบสก็สูญพันธุ์กบสที่มีการเคลื่อนไหวมาตั้งแต่ปี 2556 ถึงปี 2557 นะครับเพื่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลงเกิดการปฏิรูป กำลังสูญพันธุ์ นะครับแกนนำต่างๆถูกดำเนินคดีตามกฎหมายมีโทษจำคุกติดคุกติดตารางกันมาหมดแล้ว เห็นไหมเคยบอกไว้แล้วบอกอย่ากำนันกรุงเทพอย่ามายุ่งเรื่องของการเมืองผมบอกแล้วอย่าพลาด เห็นไหมถูกท้ายก็ถูกดำเนินคดีตามกฎหมายศาลจำคุกบอกวิเฉยเย็นๆไม่เอาอย่างนี้ บอกแล้วไงเห็นไหมพอเห็นเชิงสังเคราะห์จะรู้ว่าเป็นอย่างนี้ นะครับตอนนี้พรรคแพ็กกำนันนะถ้าเดินบัตรเลือกตั้ง2ใบเจ๊ง พรรคจะตั้งใหม่ของหมอวรงค์เจ๊งของพรรคของพิจัดเจ๊ง รู้อยู่แล้วเจ๊งอยู่แล้วแกรู้อยู่แล้ว ในขณะที่ พรรคของหมอระวีเจ๊งมรรคต่างๆ10 พง10พรรคเจ๊งหมดอ่ะไม่เหลือพรรคเสรีรวมไทยก็ยากจะกลับมาละเจ๊งหมดอ่ะ มันจะเหลือเพียงพรรคการเมือง2พรรค4พรรคนะทำไมอ่ะรู้ได้ไงหลักคิดนี่มันเคยเกิดขึ้นมาก่อนไง หลักคิดนี่มันเคยเกิดขึ้นมาก่อนเพราะอะไร รัฐธรรมนูญปี 2540 เนี่ยนะครับมีการร่างรัฐธรรมนูญขึ้นมานะครับเพื่อเป้าหมายให้มีพรรคการเมืองเพียงพรรคการเมือง 1-2 พรรคเขาวางหลักไว้ว่าให้เหมือนประเทศจีน หรือประเทศอื่นๆหรือสหรัฐอเมริกาให้มีรีพับลิกันหรือเดโมแครตเท่านั้น นะครับในจีนก็มีพรรคการเมืองเดียว นะครับก็เลยวางรัฐธรรมนูญเพื่อที่จะไม่ให้มันเขาเรียกว่าที่ผ่านมาก่อนหน้านี่จะมี 40รัฐธรรมนูญปี 2540 เนี่ยมันทำให้พรรคการเมืองมันมีเยอะมันก็เกิดการเหลื่อมล้ำเกิดขึ้นรัฐบาลมันอยู่ได้ไม่นานก็เจ๊ง พอปี 40 ก็อ้างว่ารัฐธรรมนูญของประชาชนก็บอกให้มันอยู่ยาวๆไปเลยพรรคไหนชนะชนะเด็ดขาดไปเลยให้มันบริหารให้เต็มที่มันจะได้อยู่ยาวๆไม่งั้นเปลี่ยนเสมอเปลี่ยนแปลงไปเสมอเนี่ยประเทศมันจะเดือดร้อน นะครับก็เลยเป็นรัฐธรรมนูญปี 40 เป็นต้นมาแต่ปรากฏว่ารัฐธรรมนูญฉบับดังกล่าวไม่เหมาะกับพฤติกรรมประเพณีสีผิวชาติพันธุ์และศาสนาของไทยสิ่งที่ตามมาคืออะไร เกิดการรัฐประหารปี 2549 เนื่องจากมีการทุจริตคอร์รัปชันขนาดใหญ่เนื่องจาก มีการดูหมิ่นเหยียดหยามอาฆาตมาตร้ายสถาบันพระมหากษัตริย์เพราะต้องการจะเป็นผู้ปกครองสูงสุดของประเทศเกิดขึ้นจึงเกิดการรัฐประหารใน 19 กันยายน ปรากฏว่าต่อมาก็มีการวางรัฐธรรมนูญปี 2550 ก็ยังไม่รู้นะเขาก็ยังไม่รู้ก็วางหลักคิดเดิมปรากฏว่าได้รัฐบาลใหม่มาก็เกิดการรัฐประหารได้กี่ปี 7 ปีก็เกิดการรัฐประหารและยุบรัฐธรรมนูญอีก เพราะบัตรเลือกตั้ง2ใบทั้ง2กรณีทั้งปี50ทั้งปี40แล้วก็ปี50เห็นไหมฮะรัฐธรรมนูญหลักเดิมก็กลับมาเหมือนเดิมเกิดการทุจริตคอร์รัปชันจำนำข้าวครั้งใหญ่จนกระทั่งยิ่งลักษณ์ต้องหลบหนีออกนอกประเทศเหมือนทักษิณเลยเหมือนกันเลย นะครับดูการหมิ่นพระบรมเดชานุภาพเกิดขึ้นอย่างมากมาย นะ สิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นเพราะเป็นเสียงข้างมากจนถูกกล่าวหาว่าเป็นเผด็จการในรัฐสภา นะครับ เพราะมันไม่เหมาะกับพฤติกรรมประเพณีสีผิวชาติพันธุ์และศาสนาคราวนี้พอรัฐธรรมนูญปี 60 อ้าวบัตรเลือกตั้งใบเดียวบัตรเลือกตั้งใบเดียวก็ได้พรรคการเมืองมาพรรคเล็กมาเต็มเลยปุ๊บแต่สิ่งที่ตามมาคืออะไรนะครับได้พรรคเล็กล้มเจ้ามาเพียบเลยนะฮะและได้พรรคที่สนับสนุนรัฐบาลก็มีพรรคเล็กๆโผล่ขึ้นมาเต็มไปหมดนะครับไอ้พรรคขนาดกลางพรรคขนาดใหญ่ถูกย่อยออกมาเป็นพรรครัฐบาลที่ไม่ค่อยมีเสถียรภาพ เขามองแบบนั้น แต่ทั้งหมดทั้งหมู่ทั้งมวลเนี่ย หุ้นส่วนจำได้ไหม ผมเคยเรียนไว้ เพราะอะไรทราบไหมฮะ เพราะ ไม่ปฏิรูป ก่อนการเลือกตั้ง เห็นไหม ผมบอกนำประเทศเข้าสู่การเลือกตั้งก่อนการปฏิรูปไม่ค่อยดูเจ๊ง สุดท้ายก็ต้องแก้ไขรัฐธรรมนูญรัฐธรรมนูญมันเดินมาผิดพลาดเห็นไหมต้องมาแก้ไขรัฐธรรมนูญอีก นะครับแก้ขึ้นมาแก้ไม่แก้ก็มีเรื่อง เพราะหลักมันผิดไงตัวแปรต้นมันผิดไงตัวแปรตามมันก็ผิด สิ่งเหล่านี้มันกำลังเกิดขึ้นและตอนนี้เขากำลังแก้รัฐธรรมนูญให้พี่ไพบูลย์เป็นคนดูแลฝ่ายกฎหมายรับผิดชอบหวังอะไรหวังจะให้พลเอกประยุทธ์อยู่ต่อลากยาวๆให้พลังประชารัฐเป็นพรรคใหญ่และหวังว่าจะเป็นพรรคที่ได้เปรียบที่สุดในขณะที่พลังประชารัฐเนี่ย ก็เรียกว่าละสัมละสายแตกกันเองเป็นกลุ่มเป็นก้อน นะครับก็บอกว่าโอ้ก็ไปเอาของฝั่งทักษิณมาสินี่คือสิ่งหลักคิดที่เขากำลังทำอยู่ตอนนี้ พรรคเล็กบุญวะบุญวายมากก็เลิกไปให้หมดเสรีรวมไทยก็ไม่ได้อยู่พรรคปีชัดก็ไม่ได้อยู่พรรคตรงพรรคเต้หายหมดพรรคจะเกิดใหม่เหมาวลงวแรงหายหมด นั่นคือหลักคิดของคนที่เขากำลังแก้ไขรัฐธรรมนูญ ทั้งประชาธิปัตย์ทั้งพลังประชารัฐกำลังเดินเกมนี้ซึ่งผมเรียนนะเป็นหลักคิดที่ผิดนะไปเดินตัวแปรต้นแบบนี้ผิดไปออกทะเลไปมหาสมุทรเลย นะครับถึงแม้ชนะมาโอเคแก้รัฐธรรมนูญมาชนะการเลือกตั้งมามันก็ไม่ยอมรับผลการเลือกตั้งเหมือนครั้งที่ผ่านมา คราวที่แล้วที่ชนะมามันมีกลยุทธ์พลิกให้พลเอกประยุทธ์ชนะ นะครับในวินาทีสุดท้าย นะครับ7วันสุดท้ายมีกลยุทธ์ในการชนะมันคนละอย่างไม่ได้เข้าใจอย่างพี่ไพบูลย์เข้าใจหรอกคนละเรื่อง มันจะเอาตัวเลขทฤษฎีมาเป็นตัวแปรต้นไม่ได้ นะครับมันต้องดูหลักยุทธศาสตร์ของมันก่อนมันวางหลักผิดไง นะแกก็เป็นคนดีนะพี่ไพบูลย์แต่ว่าแกก็มองในมุมมองของแกเพราะแกเคยอยู่สนช.มาก่อนแกทำมูลลักษณะนี้มาก่อนแล้วก็หวังให้ พลังประชารัฐได้ประโยชน์แล้วก็แกก็ตั้งพรรคขึ้นมาพรรคปฏิรูปประเทศไทยสุดท้ายยกเลิก นะยกเลิกเสร็จเรียบร้อย ยกเลิกพรรคก็ไปรวมกับพรรคบิ๊กป้อมมาเป็นรองหัวหน้าพรรค นะครับสุดท้ายก็จะให้ศาลรัฐธรรมนูญชี้ขาด นะตกลงอยู่ได้ไม่ได้ก็เป็นปัญหาสำหรับพี่ไพบูลย์อีกอันหนึ่ง นะครับถึงแม้ว่าขาดจากการเป็นสสแกก็ยังอยู่พรรคพลังประชารัฐต่อไปสสก็ขาดไปคนหนึ่ง แต่ตอนนี้ นะครับสิ่งที่เราจะเห็นเลยว่าเกมกำลังเดินตอนนี้ กำนันสุเทพ พรรคกำนันสุเทพเนี่ยกำลังสูญพันธุ์พรรคกบสกำลังสูญพันธุ์เดินเกมบัตรเลือกตั้ง2ใบสูญพันธุ์ชัวร์ตอนนี้คนแห่ไปอยู่ประชาธิปัตย์หมดแล้ว นะครับ สาเหตุหลักๆเพราะไปนำประเทศเข้าสู่การเลือกตั้งผมบอกว่ากำนันสุเทพอย่ามายุ่งกับเรื่องการเมืองระยะยาวมันจะเป็น negative sum game เห็นหรือยัง มันอาจจะฟลุกก็ได้นะที่ผมบอกไว้นะ ผมไม่ได้พูดเชิงวิเคราะห์นะผมอธิบายเชิงสังเคราะห์ นะครับและอธิบายเชิงสังเคราะห์ที่ว่าเนี่ย มีเหตุมีผลและผมท้าพิสูจน์ด้วยกี่ปีผมก็ท้าคอยดูดิก็เป็นอย่างที่ว่า นะครับตอนนี้มันจะเป็นยังไงต่อไปแกนนำพลาด พรรคโดนฮุบโดนล็อกหมดอะนะ รัฐมนตรีแต่ละคนเนี่ยไม่ว่าเป็นพี่ถาวรไม่ว่าจะเป็นอะไรอะ รัฐมนตรีต่างๆอะที่โดนอะปรากฏว่าโดนหมดอะคนดีๆนั้นน่ะ นะ โดนรัฐมนตรีอะไรนะศึกษา นะณัฐพลก็โดนคดีหมด โดนล็อกหมดทั้งที่คนเหล่านี้เป็นคนดีมีกำลังมีความสามารถทั้งนั้น ทำให้เห็นเลยชัดแล้วพรรคกบสกำลังสูญพันธุ์ ต้นเหตุเพราะอะไร นำประเทศเข้าสู่การเลือกตั้งก่อนการปฏิรูปไปยุกันตอนนั้นไงเอาเข้ามาเลยเข้ามาเลยชนะแน่นอนชนะแล้วเป็นไงมันจบไหมล่ะผมต้องบอกว่าจะเดือดร้อนถึงสถาบัน นะครับวันนี้ก็พูดแบบเปิดใจนะอธิบายหุ้นส่วนทราบในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครองและผมบอกเรียนไปแล้วนะครับ ถ้าสมมติเป็นบัตรเลือกตั้ง2ใบเอาเถอะผลจะออกมายังไงก็แล้วแต่ คนที่เดือดร้อนที่สุดไม่ใช่ฝั่งประชาธิปัตย์ คนที่เดือดร้อนที่สุดไม่ใช่พลังประชารัฐหรือพลเอกประยุทธ์ ผลที่ออกมาฟังให้ดีนะครับ ในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครองสุดท้ายจะไปสร้างความเดือดร้อนให้สถาบันพระมหากษัตริย์ ทำไมอ่ะ เป็นแบบนี้ เพราะหลักมันผิดตั้งแต่ต้นตอนนี้ผมบอกว่าปี 2560 บอกเนี่ยเดินเกมแบบนี้นำประเทศเข้าสู่การเลือกตั้งคนเดือดร้อนคือสถาบัน วันนี้เป็นไงเห็นไหมฮะ การเผาพระบรมฉายาลักษณ์การดูหมิ่นเหยียดหยามการบุกจะไปที่วัง อาฆาตมาตร้ายสถาบันเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องผมบอกแล้วไง ทำไม่ได้ทำไม่ได้ทำไม่ได้ ก็จะทำ ก็เป็นอย่างที่เห็นยิ่งทำต่อนะ สถานการณ์การเมืองมันจะเปลี่ยนไปตามเวลานะ เพราะมันมีการพัฒนาทางการเมือง นิวมีเดียหรือสื่อใหม่เข้ามามีอิทธิพลการจับปล่อยและสาวผู้บงการจะใช้ได้เพียงระยะหนึ่งเท่านั้นแต่เกมต่อไปเข้าสู่การเลือกตั้งในรูปแบบใหม่มันจะเอาไม่อยู่นะ ฮะหุ้นส่วนก็ลองพิจารณาดูนะ สิ่งเหล่านี้กำลังเกิดขึ้นในประเทศนี้และผมเรียนด้วยความปรารถนาดีด้วยความเป็นห่วงอันไหนดีบอกดีอันไหนไม่ดีผมก็บอกไม่ดีอันไหนถูกก็บอกถูก นะครับอันไหนไม่ถูกก็บอกไม่ถูก นะครับมิตรก็มีหลายประเภท มิตรแท้มิตรเทียม มิตรเทียมก็ยุยงส่งเสริมใช่ครับพี่ดีครับนายถูกครับผมสุดท้ายก็ชิบหายละมึง นะครับมิตรแท้ก็อันไหนบอกดีก็ดีอันไหนไม่ดีอันนี้ไม่ดีก็ไปแก้ไขให้มันดีแล้วก็บอกทางออกให้ด้วยนะครับลองพิจารณาดูฮะสิ่งเหล่านี้ก็จะเป็นทางออกของประเทศและแน่นอนถ้าทำถูกทางแม่นยำในยุทธศาสตร์ชาติก็จะเกิดความมั่นคงมั่งคั่งยั่งยืนและแน่นอนปลายทางคือสันติสุขในที่สุดนั่นเองขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
เกี่ยวเถิดนะพ่อเกี่ยวชาชาเกี่ยวเถิดนะพ่อเกี่ยวหน้ากากเกี่ยวหูให้ไวเชียวออกจากบ้านต้องเกี่ยวอย่านอนใจหน้ากากเกี่ยวหูให้ไวเชียวออกจากบ้านต้องเกี่ยวทันใด ล้างมือกันเถิดพี่นะชะล้างมือให้บ่อยนะจ๊ะอย่าเอามือสัมผัสหน้าตาเชื่อจะเข้ากายาสำคัญเลยอย่าเอามือสัมผัสหน้าตาเชื่อจะเข้ากายาสำคัญเลย อยู่กับบ้านเถิดนะชาชาอยู่กับบ้านเถิดนะนึกถึงส่วนรวมอย่าพึ่งระอาอยู่บ้านเถิดนะพี่เอ๋ยนึกถึงส่วนรวมอย่าพึ่งระอาอยู่บ้านเถิดนะพี่เอ๋ยทุกภาคส่วนรวมใจชะชะทุกภาคส่วนรวมใจรวมด้วยช่วยกันเราจะปลอดภัยเป็นห่วงเป็นใยทุกท่านเอ๋ยอยู่บ้านหยุดเชื้อกันเถิดชาวไทยเป็นห่วงเป็นใยทุกท่านเอ๋ย อยู่กับบ้านเถิดนะชาชาอยู่กับบ้านเถิดนะนึกถึงส่วนรวมอย่าพึ่งระอาอยู่บ้านเถิดนะพี่เอ๋ยนึกถึงส่วนรวมอย่าพึ่งระอาอยู่บ้านเถิดนะพี่เอ๋ยทุกภาคส่วนรวมใจชะชะทุกภาคส่วนรวมใจรวมด้วยช่วยกันเราจะปลอดภัยเป็นห่วงเป็นใยทุกท่านเอ๋ยอยู่บ้านหยุดเชื้อกันเถิดชาวไทยเป็นห่วงเป็นใยทุกท่านเอ๋ย